เหตุที่ฮุนเซนปล่อยคลิปที่ตนเองพูดกับแพทองธาร โดยตั้งใจพูดประโยคเหล่านี้ เช่น ทางนี้ไม่มีอะไรตกลง ทางนั้นเป็นผู้เริ่มต้น ทางนั้นเป็นผู้ก่อเหตุ แล้วอยากรักษาหน้าตาตัวเอง กลับโยนมาให้ทางนี้ทำ ไม่ได้หรอก เรื่องนี้ไม่ต้องเจรจา มีแต่ทางนั้นต้องทำก่อนอย่างเดียว ทางนี้ไม่ต้องเจรจาอะไร เป็นความตั้งใจของฮุนเซนในการหาเสียงกับคนกัมพูชาแน่ๆ คำพูดของสมเด็จฮุนเซนที่หลุดออกมาพร้อมคลิปเสียงบทสนทนากับแพทองธาร นายกรัฐมนตรีไทย มีนัยยะทางการเมืองที่ลึกซึ้ง และเป็น strategic communication อย่างยิ่ง โดยเฉพาะหากวิเคราะห์จากบริบทภายในกัมพูชา จะเห็นได้ชัดว่า 1. เป็นเกมหาเสียงเชิงชาตินิยมในกัมพูชา คำพูดของฮุนเซนเช่น ไม่มีอะไรต้องเจรจา ทางนั้นต้องทำก่อน กัมพูชาเคยเสียท่ามารอบหนึ่งแล้ว ใครปิดก็ต้องเป็นคนเปิดเอง สะท้อนการวางภาพลักษณ์ของตนเอง ในฐานะผู้พิทักษ์ศักดิ์ศรีชาติ โดยเจตนาใช้ถ้อยคำที่แข็งกร้าว ตรงไปตรงมาและไม่ยอมอ่อนข้อให้ไทย ซึ่งถูกใจคนกัมพูชาสายชาตินิยมอย่างยิ่ง โดยเฉพาะในช่วงที่พรรคประชาชนกัมพูชากำลังต้องการตอกย้ำการสืบทอดมายังฮุนมาเนตลูกชายของเขา 2. เป็นการวางตัวเป็นผู้ถือไพ่เหนือต่อหน้าประชาชนกัมพูชา ฮุนเซนกล่าวย้ำหลายครั้งว่า ถ้าทางนั้นยอมเปิด ผมรับประกันว่าทางนี้จะตามภายใน 5 ชั่วโมง ให้ตัดผมทิ้งได้ เป็นการสร้างภาพว่ากัมพูชาไม่ได้อ้อนวอนขอเปิดด่าน แต่เป็นฝ่ายที่มีศักดิ์ศรีและพร้อมตอบโต้หากไทยไม่ยอมขยับก่อน นี่คือการวางบทผู้นำที่กล้าท้าเดิมพันด้วยศีรษะ ซึ่งเป็นกลยุทธ์สื่อสารเพื่อชนะใจชาวกัมพูชาโดยตรง 3. เป็นการบีบไทยแต่ใช้เวทีสาธารณะ การปล่อยคลิปเสียงออกสู่สาธารณะไม่ใช่อุบัติเหตุ แต่เป็นการเผยแพร่ที่มีเจตนาเพื่อ บีบผู้นำไทยต่อสาธารณะให้ไม่สามารถถอยได้โดยไม่เสียหน้า นอกจากนี้ทำให้ปัญหาเรื่องด่านกลายเป็นความผิดของไทยในสายตาคนกัมพูชา และเบี่ยงเบนความสนใจจากปัญหาภายในของพรรคประชาชนกัมพูชา และฮุนมาเนต เช่น เรื่องเศรษฐกิจ หรือคำวิจารณ์เรื่องอำนาจในเครือครัว 4. เป็นการเล่นบทนักสู้ชาตินิยม น้ำเสียงของฮุนเซนตลอดคลิปมีลักษณะของผู้มีอำนาจมากกว่า และไม่ให้เกียรติเท่าเทียมกับแพทองธาร เช่น ไม่มีอะไรต้องเจรจา จะเอาศักดิ์ศรีชาติมาแลกกับความนับถือกันไม่ได้ แสดงให้เห็นว่าเขาตั้งใจตอกกลับหักหน้าในลักษณะที่ถูกสังคมกัมพูชามองว่าตนเองคือคนที่เหนือกว่าในเกมนี้ สรุป นี่คือการเมืองในคราบการทูตของฮุนเซน ฮุนเซนไม่ได้พูดกับแพทองธารเพียงคนเดียว แต่เขากำลังพูดกับคนกัมพูชาและเวทีนานาชาติ การปล่อยคลิปเสียงที่มีถ้อยคำแข็งกร้าวจึงไม่ใช่ความบังเอิญ แต่คือ strategic performance การแสดงบทผู้นำผู้กล้าในเวทีความขัดแย้ง เพื่อรักษาอิทธิพลในประเทศ และครอบครองวาทกรรมในเวทีภูมิรัฐศาสตร์ชายแดน
อดีตรองผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์เปิดบทถอดเสียงฮุนเซนแพทองธาร 17 นาที ชัดเจนยิ่งกว่าล่าม แฉผู้นำเขมรกดดันทหารไทยแบบไม่ไว้หน้า ภายหลังคลิปเสียงการเจรจาลับระหว่าง สมเด็จฮุนเซนประธานวุฒิสภากัมพูชา และอดีตนายกรัฐมนตรี กับนางสาวแพทองธาร นายกรัฐมนตรีไทย ถูกเผยแพร่สู่สาธารณะผ่านบทสนทนาแปล โดยนายเกลียงหวดผู้ใกล้ชิดฮุนเซน ซึ่งรับบทเป็นล่ามท่ามกลางกระแสวิพากษ์วิจารณ์ที่รุนแรงต่อบทบาทของผู้นำหญิงไทย ล่าสุดได้มีการเปิดเผยเนื้อหาคำพูดของฮุนเซน ฉบับแปลอย่างละเอียดโดยตรง จากผู้เชี่ยวชาญด้านภาษาเขมร นายสรศาสตร์ศรีเพ็ง อดีตรองผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์ผู้มีประสบการณ์การแปลภาษาไทยเขมรให้กับหน่วยงานรัฐมาตั้งแต่ปี 2528 ได้ออกมาโพสต์ผ่าน Facebook ส่วนตัว เปิดเผยเนื้อหาคำแปลแบบคำต่อคำจากบทสนทนาในคลิปความยาว 17 นาที โดยระบุชัดว่า หนักกว่าที่ล่ามแปลไว้ แม้จะไม่นำเนื้อหาฝั่งนายกรัฐมนตรีแพทองธารมาเปิดเผยทั้งหมด แต่ในส่วนของฮุนเซนนั้น มีถ้อยคำบางช่วงที่สะท้อนถึงการกดดัน และข่มขู่ฝ่ายทหารไทย อย่างรุนแรง โดยน้ำเสียงของผู้ที่เคยอยู่เหนือเกมอำนาจมายาวนาน ซึ่งมีเนื้อหาคำพูดของสมเด็จฮุนเซนบางช่วงตอน ระบุว่า
ฮุนเซนพูดว่า ตอนนี้ปัญหาที่ฝั่งนี้อยากได้คือทำอย่างไรที่จะทำให้จุดผ่านแดนทั้งหมดกลับมาเปิดเป็นปกติ อันนี้คือความต้องการของทางนี้มีเพียงเท่านี้ นี่เป็นขั้นแรก ปัญหาข้อนี้ทางกัมพูชาเป็นเพียงผู้เดินตามหลัง ทางไทยเป็นผู้เริ่มปิดด่านก่อน ทางกัมพูชาจึงต้องปิดตาม เรื่องนี้กัมพูชาไม่สามารถทำอะไรได้ เพราะกัมพูชาเคยเสียท่ามารอบหนึ่งแล้ว ตอนที่ยอมปรับกองกำลังที่ช่องบก ตกลงว่าถอยแล้วตามแนวชายแดนจะกลับสู่ภาวะปกติ แต่สุดท้ายทางทหารไทยกลับให้ปิดจุดผ่านแดน ตอนนี้ทางกัมพูชามีข้อเสนอคือ ขอให้ไทยเปิดจุดผ่านแดนทั้งหมดให้ได้ก่อน จากนั้นทางกัมพูชาก็จะดำเนินการตามหลังอย่างช้า 5 ชั่วโมง จะถอนคำสั่งห้ามนำเข้าสิ่งของ ผักผลไม้ที่เคยห้ามไว้ จะยกเลิกทั้งหมด
แพทองธารพูดว่าอยากให้กลับมาเป็นปกติ โดยมีการพูดคุยตกลงกันทั้งสองฝ่าย
ฮุนเซนพูดว่า ทางนี้ก็อยากให้เป็นเช่นนั้น แต่ทางนั้นไม่พร้อมทำ ทางนี้ไม่ได้ทำอะไร ทางนั้นเป็นฝ่ายกระทำ เป็นผู้ปิดพรมแดน ถ้าทางนั้นยอมเปิดก็ไม่จำเป็นต้องขอจากผม เมื่อไรที่ยอมเปิด ทางนายกฮุนมาเนตก็พร้อมจะทำตามทันที
แพทองธารพูดว่า พร้อมให้เปิด แต่ต้องเป็นการตกลงร่วมกัน ถ้าให้ยอมยอมอิงก็จะโดน
ฮุนเซนพูดว่า ไม่หรอก ทางนี้ไม่มีอะไรตกลง ทางนั้นเป็นผู้เริ่มต้น ทางนั้นเป็นผู้ก่อเหตุ แล้วอยากรักษาหน้าตาตัวเอง กลับโยนมาให้ทางนี้ทำ ไม่ได้หรอก เรื่องนี้ไม่ต้องเจรจา มีแต่ทางนั้นต้องทำก่อนอย่างเดียว ทางนี้ไม่ต้องเจรจาอะไร แต่จะให้สัญญาว่า ทางนั้นยกเลิกคำสั่งปิดด่านพรมแดนแล้ว ทางนี้พร้อมทำตามอย่างช้า 5 ชั่วโมงให้หลัง ผมรับประกันให้ตัดหัวผมทิ้งได้
แพทองธารพูดว่า ขอให้เห็นใจหลานด้วย
ฮุนเซนพูดว่า ผมเข้าใจ ผมเห็นใจ แต่ไม่อาจเอาผลประโยชน์ของชาติไปแลกเปลี่ยนกับความนับถือกันได้หรอก เพราะนี่คือหน้าตาของประเทศกัมพูชา เรื่องอะไรที่จะให้ประเทศกัมพูชาไปเจรจาเรื่องการขอให้เปิดด่าน เมื่อตัวเองปิดเองก็ต้องเปิดเองสิ และอาขอบอกให้หลานทราบชัดๆอีกว่า ทางนี้ได้เตรียมไว้อีกขั้นหนึ่ง พรุ่งนี้ถ้าสถานการณ์ไม่ดีขึ้น พรุ่งนี้ทางกัมพูชาจะทำอีกขั้นหนึ่ง คือปิดการนำเข้าผลไม้และผักตามแนวชายแดนกัมพูชาไทยทั้งหมดกำลังเตรียมดำเนินการในวันพรุ่งนี้ ทางนี้ได้เตรียมการไว้หมดแล้ว ทั้งนี้เพราะทางนั้นก่อเรื่องก่อน พอก่อเรื่องแล้วจำมาชวนให้ไปเจรจา อยากจะถามว่าแล้วใครล่ะที่ปิดด่านผ่านแดน ก็คือทหารไทย มีแต่ทหารไทยต้องทำด้วยตัวเองเท่านั้น ไม่เห็นต้องเรียกให้กัมพูชาไปเจรจา กัมพูชาไม่เจรจาอย่างเด็ดขาด ก่อนจะจบผมขอย้ำให้ชัดอีกครั้งว่า ทางนี้ต้องการเพียงอย่างเดียว คือต้องการให้ทางนั้นยกเลิกคำสั่งปิดด่านพรมแดนทั้งหมด ให้กลับสู่ภาวะปกติดังเดิม ทางนี้จะตอบรับทำตาม และเรื่องนี้ก็ไม่ใช่เรื่องที่ต้องเจรจาระหว่างกัมพูชากับไทยแต่อย่างใด เพราะว่าไทยเป็นผู้ปิด ดังนั้นไทยต้องเป็นผู้เปิด ส่วนกัมพูชาก็จะเดินตามหลัง ทั้งนี้คำแปลดังกล่าวทำให้ถูกตั้งข้อสังเกตว่าคำพูดของฮุนเซนกับนายกรัฐมนตรีของไทยนั้น รุนแรงกว่าที่เขลียงฮวด ล่ามคนสนิทได้แปลออกมา